ค่ำคืนนั้นท้องฟ้าดูมืดสนิทเหมือนกำลังซ่อนความลับของเมืองดูไบ เสียงลมทะเลทรายพัดแรงกระทบกระจกระเบียงอย่างน่าขนลุก ราตรีนี้เป็นคืนก่อนงานแต่งของซารีนาที่ทุกคนพูดถึง เธอสวมชุดคลุมไหมสีขาวนุ่มร่างบางยืนมองวิวตึกระฟ้าไกลออกไป แสงไฟเมืองระยิบระยับแต่ในใจเธอกลับมืดมนจนแทบหายใจไม่ออก โทรศัพท์สั่นขึ้นพร้อมข้อความที่ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้น ภาพถ่ายของฟาอิสว่าที่เจ้าบ่าวกำลังกอดผู้หญิงอีกคนอย่างแนบชิด เสียงหัวเราะในภาพนั้นเหมือนมีดคมกรีดลึกลงกลางอกเธอ มือเธอสั่นริมฝีปากขบแน่นจนรู้สึกถึงรสเลือดจางๆ เธอปิดโทรศัพท์ทันทีราวกับไม่อยากให้หลักฐานนี้อยู่ในโลก แต่ภาพนั้นฝังลึกอยู่ในความทรงจำราวกับรอยแผลถาวร เสียงเรียกจากแม่ดังขึ้นจากห้องครัวด้านล่างให้เธอลงมาช่วยจัดของ กลิ่นเครื่องเทศอาหรับลอยอบอวลคลุกเคล้ากับกลิ่นเนยร้อนๆจากเตา เธอยิ้มบางๆตอบรับแต่ดวงตาไม่เหลือประกายแห่งความสุข โต๊ะยาวในห้องอาหารเต็มไปด้วยของขวัญหรูหราและซองเงินสีทอง ญาติและเพื่อนๆกำลังพูดถึงว่าฟาอิสโชคดีที่ได้เธอเป็นภรรยา เธอเพียงพยักหน้ารับไม่พูดอะไรราวกับกำลังเก็บความลับบางอย่าง คืนนั้นเธอแทบไม่ได้นอนเสียงหัวใจเต้นดังในความมืดราวกับกลองรบ เธอคิดถึงทุกคำสัญญาที่ฟาอิสเคยให้และทุกครั้งที่เขามองตาเธอ มันอาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่เขาสร้างขึ้นเพื่อปกปิดความจริง เมื่อฟ้าสางเธอเดินออกไปที่ชายหาดเงียบๆไกลจากผู้คน คลื่นซัดกระทบฝั่งเบาๆทรายชื้นเย็นซึมผ่านฝ่าเท้า เธอนั่งมองทะเลและรู้ว่าความรักครั้งนี้ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นเบอร์ของเพื่อนสนิทชื่อราณี ราณีถามว่าเธอได้เห็นสิ่งที่ส่งไปเมื่อคืนหรือยัง เธอตอบสั้นๆว่าเห็นแล้วและขอบใจที่ช่วยเปิดตาให้เธอ ราณีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่าผู้หญิงในภาพไม่ใช่คนแปลกหน้า หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเหมือนเลือดสูบฉีดจนหูอื้อ ราณีพูดต่อว่าผู้หญิงคนนั้นคืออดีตแฟนเก่าของฟาอิสที่เคยทิ้งเขาไป เธอกัดฟันแน่นความโกรธผสมกับความเจ็บปวดจนแทบระเบิด ฟาอิสเคยบอกว่าเขาเกลียดผู้หญิงคนนั้นมากที่สุดในชีวิต แต่ความจริงตรงหน้ากลับแสดงว่าเขายังโอบกอดเธออย่างไม่ลังเล ดวงตาของซารีนาเย็นชาแต่แฝงความวาวของแผนบางอย่าง เธอเดินกลับบ้านด้วยฝีเท้าหนักทุกย่างเหมือนกำลังเดินเข้าสู่สนามรบ เมื่อเข้าห้องเธอหยิบสมุดบันทึกปกหนังออกมาวางบนโต๊ะ มือเรียวเขียนอย่างรวดเร็วด้วยหมึกดำจนเต็มหน้ากระดาษ ทุกบรรทัดคือความคิดและขั้นตอนที่เธอตั้งใจจะทำหลังงานแต่ง เธอจ้องสมุดเล่มนั้นเหมือนกำลังผูกพันธะกับปีศาจในใจ ตกเย็นเธอต้องไปเลือกเครื่องประดับสำหรับวันสำคัญ ร้านเพชรหรูในดูไบมอลล์เต็มไปด้วยประกายระยับจากตู้โชว์ พนักงานนำเซ็ตเพชรน้ำงามมาให้เธอลอง เธอยิ้มอย่างสุภาพแต่ในแววตาซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครมองออก ฟาอิสเดินเข้ามาร่วมเลือกพร้อมพูดหวานว่าอยากให้เธอสวยที่สุดในงาน น้ำเสียงเขาอ่อนโยนแต่ในหูเธอกลับเป็นเพียงเสียงหลอกลวง เธอจับมือเขาแน่นยิ้มตอบแต่ใจกลับกำลังวางหมากของเกมใหญ่ ระหว่างทางกลับบ้านฟาอิสเล่าเรื่องแขกผู้มีเกียรติที่จะมาร่วมงาน เธอพยักหน้ารับทุกคำแต่ไม่ได้จดจำแม้แต่ชื่อเดียว ในหัวเธอมีเพียงภาพคืนแห่งการล้างแค้นที่จะมาถึง เมื่อถึงบ้านเธอเปิดกล่องไม้เล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้า ข้างในมีขวดน้ำหอมคริสตัลใส และผงบางอย่างสีขาวละเอียด เธอใช้ปลายนิ้วแตะผงนั้นเบาๆแล้วมองมันภายใต้แสงไฟ แววตาเธอวาวขึ้นอย่างเย็นชาริมฝีปากโค้งขึ้นเล็กน้อย เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาจากลำคอเหมือนคนกำลังพอใจ ภายนอกเธอยังเป็นเจ้าสาวแสนงามแต่ข้างในเธอไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว และแผนทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันถัดมาแสงแดดทะเลทรายส่องแรงทะลุม่านบางสีทอง ซารีนาลุกจากเตียงช้าๆราวกับร่างกายหนักด้วยความคิดมากมาย กลิ่นกาแฟดำจากห้องครัวยั่วให้เธอเดินลงไปแต่ใจยังว้าวุ่น แม่กำลังจัดถาดขนมหวานสำหรับงานแต่งเสียงจานกระทบกันดังแผ่วๆ เธอช่วยยกจานไปวางบนโต๊ะแต่สายตาไม่ได้จดจ่อที่งานเลย โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นเป็นจังหวะทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นทันที ข้อความจากราณีแจ้งว่าเห็นฟาอิสออกจากโรงแรมกับผู้หญิงปริศนา เธออ่านซ้ำสองรอบเพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาด ราณีส่งภาพถ่ายอีกชุดมาพร้อมตำแหน่งสถานที่อย่างชัดเจน ภาพนั้นเผยให้เห็นฟาอิสถือมือผู้หญิงคนนั้นเหมือนคู่รักเก่า ในภาพมีรอยยิ้มเดียวกับที่เขาเคยใช้กับเธอเมื่อไม่นานนี้ ซารีนารู้สึกเลือดในกายเย็นลงแต่หัวใจร้อนเหมือนไฟกำลังลุก เธอพิมพ์ตอบกลับสั้นๆว่าให้ราณีเฝ้าติดตามต่อไปอย่างเงียบๆ เสียงกาน้ำร้อนเดือดดังขึ้นกลิ่นชามินหอมลอยปะปนในอากาศ เธอยกถ้วยชาขึ้นจิบอย่างนิ่งแต่ดวงตาคมจ้องมองออกนอกหน้าต่าง ถนนด้านนอกคึกคักด้วยรถหรูและเสียงบีบแตรประสานกันเป็นระยะ ท้องฟ้าสีฟ้าเข้มแต่ในใจเธอกลับเต็มไปด้วยเมฆหมอกแห่งความแค้น ตอนบ่ายฟาอิสกลับมาที่บ้านพร้อมกล่องของขวัญหรูหราห่ออย่างดี เขายื่นให้เธอพร้อมพูดว่าอยากให้เป็นของเซอร์ไพรส์ก่อนวันแต่ง เธอยิ้มรับอย่างอ่อนโยนแต่ไม่ได้เปิดดูในทันที เสียงเขาหัวเราะเบาๆก่อนเดินขึ้นไปที่ห้องทำงานชั้นบน ซารีนารอจนเสียงประตูปิดแล้วค่อยเปิดกล่องของขวัญช้าๆ ข้างในเป็นกำไลทองคำขาวประดับเพชรน้ำใสที่ส่องประกายระยิบ แต่ใต้กำไลมีการ์ดเล็กๆที่ไม่ได้เขียนถึงเธอ ตัวอักษรวัดบอกว่าคิดถึงเธอเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอกำกาดแน่นความโกรธแล่นพล่านเหมือนคลื่นกระแทกโขดหิน ก่อนเก็บกล่องกลับที่เดิมเธอใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพการ์ดไว้เป็นหลักฐาน ตอนค่ำเธอแกล้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นร่วมรับประทานอาหารตามปกติ แสงเทียนส่องเงาไหวบนผนังราวกับเต้นตามจังหวะลมหายใจของเธอ ฟาอิสเล่าเรื่องงานแต่งอย่างตื่นเต้นแต่เธอกลับนั่งฟังเงียบๆทุกคำของเขาฟังเหมือนบทละครที่ท่องซ้ำจนจำขึ้นใจ หลังอาหารเธอเดินไปที่ระเบียงสูดกลิ่นอากาศเย็นยามค่ำ แสงไฟจากตึกสูงระยิบระยับเหมือนดวงตานับพันคอยเฝ้ามองเธอ ในหัวเธอเริ่มจัดลำดับขั้นตอนของแผนการอย่างละเอียด ทุกอย่างต้องเกิดขึ้นโดยไม่มีใครสงสัยแม้แต่น้อย รุ่งเช้าเธอไปพบราณีที่ร้านกาแฟเล็กๆในย่านเงียบของเมือง เสียงเครื่องบดกาแฟดังคลอกลิ่นหอมขมอบอวนรอบโต๊ะ ราณีวางแฟ้มเอกสารหนาไว้ตรงหน้าเธออย่างระมัดระวัง ในแฟ้มเต็มไปด้วยภาพถ่ายและบันทึกการเคลื่อนไหวของฟาอิส แต่ภาพหนึ่งทำให้เธอขนลุกคือภาพเขาเดินเข้าห้องสวีทกับผู้หญิงเดิม เธอสัมผัสได้ถึงแรงกดดันในอกเหมือนมีหินทับไว้ ราณีกระซิบว่ามีบางอย่างแปลกเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น ซารีนาขมวดคิ้วรอฟังคำอธิบายอย่างเงียบงัน ราณีเล่าว่าผู้หญิงคนนั้นหายตัวไปจากดูไบเมื่อสองปีก่อนอย่างปริศนา ข่าวลือบอกว่าเธอเกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกงเงินมหาศาล แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอกลับมาได้อย่างไร และทำไมถึงอยู่กับฟาอิส ซารีนานั่งนิ่งหัวใจเต้นช้าลงแต่ความโกรธลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่เพียงการนอกใจธรรมดา นี่คือการหลอกลวงที่มีเงามืดและความลับซ่อนอยู่เบื้องหลัง เธอเริ่มคิดถึงวิธีใช้ความลับนี้ให้กลายเป็นอาวุธร้าย เมื่อกลับถึงบ้านเธอแกล้งทำตัวเป็นเจ้าสาวตื่นเต้นกับงานแต่ง เธอสั่งเพิ่มเมนูพิเศษในงานที่ต้องเตรียมล่วงหน้าเป็นพิเศษ เธอเลือกไวน์ที่แขกทุกคนต้องดื่มในช่วงพิธีตัดเค้ก ในใจเธอกำลังคิดถึงขวดไวน์อีกใบที่ไม่มีใครควรได้แตะต้อง คืนนั้นฟาอิซอนหลับสนิทแต่เธอกลับลุกขึ้นนั่งกลางความมืด เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอกในห้องเงียบชวนขนลุก เธอลุกไปหยิบกล่องไม้ที่ซ่อนอยู่ใต้ตู้เสื้อผ้า ขวดน้ำหอมคริสตัลใสยังอยู่ข้างในพร้อมผงสีขาวละเอียดที่เธอเตรียมไว้ เธอวางขวดนั้นบนโต๊ะเครื่องแป้งจ้องมันด้วยสายตาว่างเปล่า ความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาเหมือนฟ้าผ่ากลางใจ แผนของเธออาจต้องเสี่ยงมากกว่าที่คิดเพื่อให้ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่ความเสี่ยงนั้นจะนำมาซึ่งการแก้แค้นที่ไม่มีวันลืม เธอเอนตัวลงนอนข้างฟาอิสอีกครั้ง แต่สายตายังเปิดกว้าง แสงจันทร์ลอดผ่านผ้าม่านบางทาบเงาลงบนใบหน้าของเขา ในใจเธอรับปากกับตัวเองว่าจะไม่ปล่อยให้เขารอดพ้น และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเธอจะทำให้วันแต่งงานนี้เป็นวันที่ไม่มีใครลืม วันก่อนงานแต่งเมืองดูไบสว่างไสวด้วยไฟนับพันจากตึกสูงระฟ้า ซารีนาสวมชุดเดรสเรียบเดินออกจากบ้านด้วยสีหน้าสงบจนน่าประหลาด ในมือเธอมีกระเป๋าหนังเล็กซ่อนของบางอย่างที่ไม่มีใครควรรู้ ลมทะเลทรายพัดแรงกลิ่นฝุ่นปะปนกลิ่นดอกไม้จากสวนข้างถนน เธอเรียกรถแท็กซี่ไปยังโรงแรมหรูที่ราณีนัดพบ เสียงเครื่องยนต์ดังต่ำสอดแทรกกับเสียงวิทยุอาหรับเก่าๆของคนขับ เมื่อถึงล็อบบี้โรงแรมกลิ่นน้ำหอมราคาแพงตลับอวนในอากาศ ราณียืนรอพร้อมแฟ้มเอกสารและซองสีน้ำตาลปิดผนึกแน่นหนา เธอยื่นซองให้ซารีนาแล้วกระซิบว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างในงานแต่ง ซารีนารับซองด้วยมือที่เย็นแต่หัวใจเต้นทีราวกับวิ่งหนีอะไรบางอย่าง พวกเธอนั่งในมุมเงียบของคาเฟ่ที่แทบไม่มีคน เสียงน้ำแข็งกระทบแก้วกาแฟเย็นดังกรุงกริงท่ามกลางความเงียบ ซารีนาเปิดซองและพบภาพถ่ายของฟาอิสกับผู้หญิงเดิมในหลายสถานที่ แต่ภาพหนึ่งสะดุดตาคือภาพพวกเขาพบกันกับชายไม่รู้จักในที่ลับ ชายคนนั้นมีรอยสักรูปงูพันกุญแจที่ข้อมือซ้าย รานีบอกว่าเขาเป็นคนคุมเครือข่ายฟอกเงินและฉ้อโกงในตะวันออกกลาง ชื่อของเขาเคยอยู่ในข่าวอาชญากรรมเมื่อหลายปีก่อน ซารีนานิ่งไปครู่ราวกับต่อจิ๊กซอว์บางอย่างในหัวให้ชัดเจน ความสัมพันธ์ของฟาอิสไม่ใช่แค่การนอกใจแต่คือธุรกิจมืดที่เสี่ยงตาย เธอกลืนน้ำลายช้าๆก่อนบอกว่าแผนต้องรุนแรงกว่าที่คิดไว้ เมื่อออกจากโรงแรมเธอเดินเลียบถนนที่เต็มไปด้วยร้านหรูและคนพลุกพล่าน เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังสม่ำเสมอเหมือนจังหวะนับถอยหลัง เธอหยุดหน้าร้านขายไวน์นำเข้าเลือกขวดที่ตรงกับไวน์ในงานแต่ง ในกระเป๋าของเธอมีผงสีขาวที่เตรียมไว้หลายวันแล้ว เธอเดินเข้าไปในซอยเงียบด้านหลังหยิบขวดไวน์ออกมาวางบนตัก มือเรียวเปิดฝาและเทผงลงอย่างระมัดระวังโดยไม่มีใครเห็น กลิ่นไวน์แรงคลุ้งขึ้นทันทีปะปนกับกลิ่นแปลกๆที่เธอจำได้ดี เมื่อเสร็จเธอปิดฝาแน่นและเก็บไว้เหมือนของมีค่า คืนนั้นบ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมกระทบหน้าต่างเป็นระยะ ฟาอิสนั่งอยู่ในห้องทำงานพูดโทรศัพท์เป็นภาษาที่เธอฟังไม่เข้าใจ น้ำเสียงเขาต่ำและเร่งร้อนเหมือนกำลังเจรจาเรื่องสำคัญ เธอแอบยืนฟังหลังประตูแต่เขาหยุดพูดทันทีเมื่อหันมาเห็นเธอ รอยยิ้มที่เขาส่งให้ดูแข็งทื่อเหมือนหน้ากากที่สวมผิดเวลา เขาถามว่าเธอมาทำอะไรแต่เธอเพียงตอบว่าอยากชวนลงไปทานขนม ดวงตาของเขากวาดมองเธอขึ้นลงก่อนตอบว่าขอทำงานต่ออีกนิด เธอเดินจากไปแต่รู้สึกเหมือนหลังยังถูกมองด้วยสายตาสงสัย กลางดึกเธอฝันว่ากำไลทองคำขาวจากกล่องของขวัญรัดข้อมือแน่น รัดจนผิวแตกและมีเลือดซึมออกมาช้าๆ เธอตื่นขึ้นพร้อมเสียงหัวใจเต้นแรงและเหงื่อชุ่มฝ่ามือ เช้าวันงานแต่งมาถึงเสียงเครื่องดนตรีอาหรับบรรเลงก้องในโถงโรงแรม กลิ่นดอกกุหลาบแดงและดอกมะลิลอยตลบไปทั่วห้องจัดเลี้ยง แขกแต่งตัวหรูหราด้วยชุดประจำชาติและชุดราตรีแพรวๆ ซารีนาสวมชุดเจ้าสาวขาวบริสุทธิ์ที่ปักเพชรละเอียดระยับทุกย่างก้าว ฟาอิสยืนรออยู่หน้าเวทีพร้อมรอยยิ้มที่ใครๆเห็นว่างดงาม แต่สำหรับเธอรอยยิ้มนั้นคือเครื่องหมายของความลวงและหายนะ พิธีดำเนินไปอย่างราบรื่นเสียงหัวเราะและคำอวยพรดังทั่วห้อง พนักงานเริ่มเสิร์ฟไวน์ให้แขกทุกโต๊ะตามแผนที่วางไว้ แต่ก่อนจะถึงช่วงตัดเค้กเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ชายร่างสูงสวมสูทสีดำเดินเข้ามาท่ามกลางสายตาทุกคน ราณีที่ยืนมุมห้องทำสัญญาณมือให้ซารีนามองไปทางเขา เธอเห็นรอยสักรูปงูพันกุญแจชัดเจนบนข้อมือซ้ายของชายคนนั้น เขาเดินตรงไปหาฟาอิสกระซิบบางอย่างที่ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนทันที ฟาอิสหันมามองเธอด้วยแววตาที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นสายตาผสมความกลัวความโกรธและความลังเลสุดขีด แล้วเขาก็จับมือเธอแน่นกระซิบว่าเราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เสียงดนตรีหยุดกระทันหันแขกหลายคนเริ่มหันมามองอย่างสงสัย ซารีนารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แผนของเธอที่ควบคุมได้อีกต่อไป ในมือเธอยังถือแก้วไวน์ที่เตรียมไว้สำหรับฟาอิสโดยเฉพาะ แต่ตอนนี้เขากำลังพาเธอวิ่งออกจากห้องจัดเลี้ยงต่อหน้าทุกคน เสียงตะโกนและเสียงเก้าอี้กระแทกดังตามหลังมาเหมือนคลื่นไล่ล่า เธอไม่รู้ว่าข้างนอกประตูนั้นจะพาไปสู่ที่ใด แต่เธอรู้แน่ว่าเรื่องทั้งหมดกำลังจะพลิกไปในทางที่อันตรายยิ่งกว่าเดิม ประตูโถงโรงแรมเปิดออกพร้อมเสียงลมทะเลทรายพัดแรงเข้ามา ซารีนาถูกฟาอิสลากออกไปท่ามกลางความวุ่นวายด้านใน กลิ่นฝุ่นและควันจากถนนผสมกับกลิ่นน้ำหอมบนตัวเธอ แสงไฟนีออนจากป้ายร้านหรูข้างถนนกระพริบวูบวาบเหมือนส่งสัญญาณเตือน ฟาอิสเร่งฝีเท้าพาเธอวิ่งเลี้ยวเข้าสู่ตรอกแคบด้านหลังโรงแรม เสียงฝีเท้าหนักหลายคู่ดังไล่ตามมาอย่างใกล้ชิด เธอเหลียวหลังเห็นชายร่างสูงรอยสักงูพันกุญแจเดินนำคนอีกสามคน แววตาของเขาคมกริบเหมือนมีดที่พร้อมจะแทงทุกเมื่อ ฟาอิสหยุดกระทันหันดึงเธอเข้ามาหลบหลังผนังปูนเย็นเฉียบ เสียงหัวใจเธอเต้นแรงกว่าที่เคยขณะพยายามควบคุมลมหายใจ เขากระซิบว่าพวกนั้นจะฆ่าเราถ้าได้ตัวไป ซารีนามองหน้าเขาเห็นเหงื่อไหลผสมเลือดที่มุมปาก เธอถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขาเพียงส่ายหัวและจับแขนเธอแน่น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนแทบได้ยินเสียงหายใจของอีกฝ่าย ทันใดนั้นมีรถสีดำติดฟิล์มทึบเลี้ยวเข้ามาจอดข้างตรอก ประตูเปิดออกเผยให้เห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ในชุดเดรสสีแดง รอยยิ้มของเธอเย็นชาเหมือนคนที่รู้ทุกคำตอบ ฟาอิสชะงักแต่ยังคงจับมือซารีนาไว้เหมือนไม่อยากปล่อย ผู้หญิงคนนั้นพูดเสียงดังพอให้ได้ยินว่าซารีนาขึ้นรถมาเถอะหัวใจเธอเต้นผิดจังหวะราวกับร่างกายไม่รู้ว่าควรเชื่อใคร ฟาอิสพยายามดึงเธอให้ถอยหลังแต่มือของผู้หญิงคนนั้นยื่นมาไกล ซารีนาสบตาเธอเห็นประกายในแววตาที่คุ้นเคยอย่างประหลาด มันไม่ใช่แววตาของศัตรูแต่มันกลับมีบางอย่างคล้ายคำเตือน ทันใดนั้นชายรอยสักงูก็ปรากฏตัวด้านหลังพร้อมปืนในมือ เสียงกระสุนดังขึ้นหนึ่งนัดทำให้ทุกคนหยุดนิ่งไปชั่วขณะ ฟาอิสล้มลงเลือดสีเข้มไหลรินเปื้อนพื้นทรายแห้งใต้เท้า ซารีนาชะงักมือเธอสั่นจนแทบยืนไม่ไหว ผู้หญิงชุดแดงเปิดประตูรถกว้างขึ้นตะโกนให้เธอขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เธอหันมองฟาอิสเห็นเขาพยายามเอื้อมมือมาหาเหมือนจะพูดบางอย่าง แต่ริมฝีปากเขามีเพียงคำว่าอย่าไว้ใจใครก่อนที่สายตาจะดับลง เสียงเครื่องยนต์รถดังขึ้นพร้อมไฟหน้าสว่างจ้า ซารีนาตัดสินใจก้าวขึ้นรถโดยไม่หันกลับไปอีก ประตูปิดลงเสียงล็อกดังชัดเจนในความเงียบของคืน รถแล่นออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งร่างฟาอิสและเสียงโกลาหลไว้ข้างหลัง กลิ่นน้ำหอมในรถแตกต่างจากทุกกลิ่นที่เธอเคยรู้จัก มันฉุนลึกจนเหมือนแฝงกลิ่นโลหะบางอย่างที่ชวนเวียนหัว ผู้หญิงชุดแดงหันมามองพร้อมรอยยิ้มที่ไม่อาจอ่านความหมายได้ เธอบอกว่าถ้าเธออยากรู้ความจริงก็ต้องทำตามที่ฉันสั่ง ซารีนานิ่งสายตายังคงจับจ้องถนนมืดที่ทอดยาวด้านหน้า ไฟท้ายรถคันอื่นส่องเป็นเส้นสีแดงไกลออกไปในทะเลทราย เสียงผู้หญิงคนนั้นพูดต่อว่าฟาอิสไม่ใช่เหยื่อและเธอก็ไม่ใช่ผู้ชนะ คำพูดนั้นทำให้ซารีนารู้สึกหนาวเย็นไหลผ่านสันหลัง เธอถามกลับว่าแล้วใครคือคนที่ควรกลัวที่สุด ผู้หญิงชุดแดงหัวเราะเบาๆก่อนตอบว่าคนที่อยู่ข้างเธอเสมอต่างหาก ในเงาสะท้อนกระจกหน้ารถซารีนาเห็นราณีนั่งอยู่เบาะหลังอย่างเงียบๆ แววตาของราณีมืดสนิทและริมฝีปากมีรอยยิ้มจางๆ ในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าเกมนี้ยังไม่จบและอาจไม่ใช่เธอที่เป็นคนวางแผนตั้งแต่แรก